คงไม่มีใครปฏิเสธการเดินทางได้ เพราะคนเราต้องเดินทางกันตั้งแต่เช้าจดเย็น หรือบางคนการทำงานอาจทำให้เราต้องเดินทางไกลกันข้ามวันข้ามคืนก็มี ซึ่งเพื่อนผมคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังถึงการเดินทางของตัวเอง ในช่วงที่เขาทำงานค่อนข้างดึก ขับรถกว่าจะถึงบ้าน บางครั้งก็เลยช่วงเวลาที่ผู้คนหลับไหลกันไปหมดแล้ว เรื่องราวนี้เป็นเรื่องเล่าจากเอกเพื่อนสมัยเรียนของผม ในช่วงที่เขาทำงานโรงงานที่ต้องเข้าเป็นกะ บางครั้งก็เข้ากะเช้า แต่บางคราวก็ไปเจอกะดึก เส้นทางที่ต้องขับรถผ่านทุกวัน ก็จะเป็นแถวเส้นพุทธมณฑลสาย5มุ่งหน้าศาลายา ซึ่งเรื่องราวที่เอกเจอก็อยู่ในราวสัก 6-7 ปีมาแล้วล่ะครับ ช่วงนั้นบ้านเรือนผู้คนก็ยังไม่ค่อยมากเหมือนในสมัยนี้ ถนนหลายสายก็ยังไม่ได้เจริญมากนัก ทำให้ไฟฟ้าส่องสว่าง ก็ใช่ว่าจะสว่างไสวจนมองเห็นอะไรถนัดชัดเจนนัก เอกเล่าให้ผมฟังว่า ช่วงที่เขาทำงานโรงงาน ตอนนั้นถนนสายพุทธมณฑลสาย5ยังเป็นถนน2เลน คือรถจะวิ่งสวนทางกันเลย ไม่ได้แบ่งเป็น4เลนและมีเกาะกลางเหมือนปัจจุบัน แล้วที่น่ากลัวก็คือ เอกบอกว่าเส้นนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร คือช่วงหลายปีก่อน มักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยๆ เรียกว่ามีคนบาดเจ็บล้มตายกันแทบทุกคืน รถมูลนิธิต้องจอดรอกันเลย ด้วยความที่บ้านของเอกจะอยู่ไกลจากที่ทำงาน เขาก็เลยไม่อยากย้ายไปหาหอพักใกล้ๆ ก็ใช้วิธีขับรถไปกลับ เวลาทำงานก็จะขับรถยนต์มือสองที่หามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เพื่อขับไปทำงานทุกวัน ทีนี้ด้วยความอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยจนชินไปแล้ว เอกก็บอกว่า เขาเองก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวอะไร คล้ายๆกับว่าเราคุ้นชินกับมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว บางครั้งก็เห็นคาตาเลย ประเภทเดินข้ามถนน รถชนกระเด็นไปแน่นิ่งอยู่ริมถนน แต่ว่าเอกก็ยอมรับว่า ภาพที่เห็นมันก็จะติดตาไปหลายวัน ตามข่าวก็จะพบว่ามีกู้ภัยมาเก็บศพไปตลอด คือบ่อยจนไม่รู้จริงๆว่าช่วงไหนเกิดเหตุอะไรกันไปบ้าง จนกระทั่งมีวันหนึ่ง เอกเล่าว่า วันนั้นเป็นคืนวันพระใหญ่ ตัวเองก็เกิดเจอกะดึก ออกจากโรงงานมาได้ก็ราวๆเที่ยงคืนกว่า ขับรถมาเรื่อยๆตามถนนสายนี้นี่แหละ ใจก็มุ่งแต่จะกลับบ้านไปพักผ่อน ก็คิดอยู่แค่นั้น ไม่ได้จินตนาการอะไรให้ตัวเองหวาดกลัว เพราะด้วยเป็นเลนวิ่งสวนทางกัน ซ้ำสองข้างทางยังแทบหาบ้านเรือนผู้คนไม่เจอสักเท่าไหร่ ในคืนเกิดเหตุที่เจอกับเหตุการณ์ประหลาดนั้น เอกเล่าต่อว่า ขับรถกลับบ้านมาตามเส้นทางเดิมๆ ขับมาเรื่อยๆจนเลยโรงงานที่ทำงานมาค่อนข้างไกลพอสมควร จังหวะนั้นจะเป็นช่วงเข้าโค้งเอกก็เลยลดความเร็วลง เพราะเป็นคนขับรถระมัดระวังมาก ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น เพราะเส้นนั้นก็ขึ้นชื่ออยู่ว่ามีอุบัติเหตุแทบทุกวัน จังหวะที่ชะลอเพื่อเข้าโค้ง แสงไฟหน้ารถมันก็ส่องกระทบพื้นถนน และมุมมองกว้างๆไปถึงข้างทางบ้างเล็กน้อย ซึ่งข้างทางเอกก็บอกว่า สมัยนั้นส่วนใหญ่เป็นป่าหญ้ารกทึบ สลับกับต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ ทีนี้ตรงจุดที่แสงไฟส่องสว่างไปข้างหน้า มันคล้ายกับมีร่างคนดูเป็นเงาๆเรืองแสงยืนอยู่ตรงข้างทางใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็อดคิดไม่ได้ว่า เขาจะมายืนอะไรเอาเวลานั้น คือว่ามันดึกมากแล้วจะว่ารอรถประจำทาง สายนั้นก็แทบหารถเมล์วิ่งแทบไม่มีเลยเพราะค่อนข้างเปลี่ยวพอสมควร เอกบอกว่า ตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนนี่แหละ คิดแบบเข้าข้างตัวเองเพื่อความสบายใจ แต่พริบตาเดียวจริงๆ พอรถเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ๆก็หายวับไป เหมือนว่าตรงจุดนั้นมันว่างเปล่า ถ้าคิดว่าเป็นคนจริงอย่างน้อยจะเดินหลบรถไปทางไหน แสงไฟหน้ารถก็ต้องส่องสว่างจนจับภาพได้อยู่ดี แต่นี่คือหายไปเลยไม่เหลือแม้แต่เงาเลย ขณะที่เอกเล่า ผมก็พยายามคิดตามไปด้วยว่า มันก็เป็นไปได้นะ ที่เอกจะต้องเจอเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้ เพราะอย่างที่เกริ่นไว้ คือถนนสายนี้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ แบบนี้ใครจะมานั่งจำว่าช่วงไหนเคยเกิดอุบัติเหตุ หรือช่วงไหนที่ไม่เคยมีเหตุอะไรเลย เอกยังบอกผมอีกว่า คิดดูเถอะถ้าวิญญาณคนที่ตายเพราะอุบัติเหตุ ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น ก็คงยืนเรียงรายกันไปตลอดเส้นทางแน่ๆเพราะค่อนข้างเยอะจริงๆแต่ตอนนั้นเอกก็พยายามปลอบใจตัวเอง ว่าคงตาฝาดไปแล้วล่ะ เพราะในความเป็นไปได้ มันก็คงไม่มีใครเที่ยวออกมาเดินท่อมๆอยู่ริมถนนในยามวิกาลดึกดื่นแบบนี้หรอก พอคิดได้แบบนั้น ก็สบายใจใจฟูขึ้นมาหน่อย เอกก็เลยขับรถต่อไป พร้อมกับเปิดเพลงฟังเบาๆอย่างน้อยก็จะได้ไม่รู้สึกเงียบหรือว่าวังเวงจนเกินไปนัก แต่พอเลยหลุดช่วงโค้งที่เห็นอะไรบางอย่างแล้วหายไปนั้น ก็กลับต้องมาเจอเหตุการณ์ระทึกเข้าอีก ตอนนั้นเอกเล่าว่า ขับเลยโค้งมาก็จะเป็นเส้นทางตรงๆยาวเลย ตรงจุดนั้นสมัยก่อนจะไปโรงงานผลิตพวกตู้เติมเงินอะไรสักอย่าง คือนานมากแล้วก็ลืมๆเลือนๆไปบ้าง แต่ที่จำได้แม่นก็คือ มันปรากฏเงาดำเหมือนก้อนกลมๆอยู่ตรงริมฟุตบาทฝั่งตรงข้ามเลนสวนที่เอกขับรถมุ่งหน้ากลับบ้าน ที่ว่าเป็นก้อนกลมๆ ดูๆไปก็จะคล้ายๆกับคนนั่งชันเข่า ก้มหน้าอยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละครับ ตอนแรกก็คิดว่าตาฝาด ซึ่งเอกก็บอกผมว่า พยายามที่จะตั้งสติขับรถต่อไป พยายามไม่หันไปมอง ในสิ่งที่ตัวเองก็ยังสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ถึงจะไม่มองก็มาให้เห็นเลยครับ ผมก็ถามไปว่ามาให้เห็นยังไง เอกก็เล่าต่อครับว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากเหมือนชั่วพริบตาเดียว ที่ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้น คือเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม ลักษณะนั่งคุดคู้อยู่แล้วค่อยๆยืนขึ้น พอยืนได้ปุ๊บก็วิ่งเลย เอกบอกว่าวิ่งจริงๆ คือวิ่งตัดผ่านหน้ารถชนิดที่เบรกก็ไม่ทัน ยังไงก็ต้องพุ่งชนอย่างเดียว แล้วลองคิดดูว่าถ้าเรานึกสภาพว่านั่นเป็นคนไม่ใช่ผี แล้วชนเข้าไป ยังไงก็ตายแน่นอน แล้วตัวเราเองก็มีความผิดเพราะขับรถชนคน ที่สับสนไปสารพัดในช่วงเวลาที่ยังไงซะก็ไม่เบรก เพราะเบรกไม่ทัน หรือต่อให้เบรกทันก็คงเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตัวเองแน่ๆ ซึ่งเอกก็คิดว่ามันไม่คุ้มหรอก ชนเป็นชนแท้ พอตัดสินใจอย่างนั้น ก็พุ่งเลยรถก็เคลื่อนผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันไม่ได้มีเสียงโครมครามบ่งบอกว่าเอกขับรถชนใครเลย แล้วไอ้ที่เห็นเป็นเงาดำที่วิ่งตัดหน้ารถ มันเห็นแค่เงาดำทะมึนผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนเท่านั้น เอกบอกว่าใจเต้นระทึกมาก กลัวว่าจะขับรถชนคนตาย ทีนี้ในความโชคดีก็คือไม่ได้ขับรถชนอะไรเลย มันไม่มีคนไม่มีวัตถุใดๆเพราะมันไม่ได้เกิดเสียงดัง หรือแม้แต่รู้สึกได้ว่ารถของเรามันไปกระทบกับอะไร แต่โชคร้ายตรงที่บอกว่าต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่า สิ่งที่เราพุ่งชนไปไม่ใช่คน เอกบอกว่าตอนนั้นยอมรับเลยว่าใจมันแกว่งมาก เหมือนคนที่เริ่มหวาดกลัวในพลังลี้ลับ ที่เขาเองก็ไม่เคยเจอมาก่อน ก็พยายามคิดแค่ว่าคงไม่เจออะไรอีกแล้ว อีกไม่ไกลก็ถึงบ้านแล้ว ขอให้เดินทางปลอดภัยถึงบ้านก็พอ จากนั้นเอกก็ตั้งสติขับรถต่อ ขับไปโดยไม่คิดว่าจะต้องเจออะไรอีก คือหวังว่าจะผ่านไปได้แล้วแต่เอาเข้าจริงมันหนักมาก ระหว่างที่ขับไปเรื่อยๆมันเริ่มมีบางสิ่งแปลกๆผ่านเข้ามาในห้องโดยสาร อย่างเช่นจู่ๆก็เหมือนมีกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพ คือกลิ่นเริ่มจากเบาแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนทนแทบไม่ไหว พยายามเร่งแอร์ให้เย็นขึ้น เพื่อว่ากลิ่นหอมๆของน้ำยาปรับอากาศมันจะกลบกลิ่นเน่าเหม็นนั้นได้ แต่ก็ไม่เลยครับ คือกลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเสียงสุนัขในละแวกนั้นเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆดังขึ้นเรื่อยๆจนทะลุกระจกเข้ามาให้ได้ยิน เสียงเห่าหอนโหยหวนเท่าไหร่ กลิ่นเหม็นเน่าราวกับซากศพก็ชัดขึ้นเรื่อยๆเอกเริ่มใจคอไม่ดีแต่ก็ใจดีสู้เสือตัดสินใจมองผ่านกระจกมองหลังไป เท่านั้นแหละครับ เขาก็แทบช็อก เมื่อเบาะด้านหลังมีเงาดำตะคุ่มคล้ายคนนั่งอยู่ ดวงตาสีแดงก่ำสะท้อนแวววับอยู่ในกระจกมองหลัง เท่านั้นแหละครับ เอกก็ถึงกับอ้าปากค้างตาเปิดกว้างด้วยความตกใจ คือมั่นใจว่าไม่ใช่คน นอกจากไม่ใช่คนแล้วยังอาจเป็นไปได้ว่าที่นั่งอยู่ด้านหลังนั้นเป็นวิญญาณเร่ร่อนของคนที่ประสบเหตุจนเสียชีวิต และอาจจะเกิดขึ้นมาไม่นานนี้ ทำให้วิญญาณของคนตายยังไม่รู้ตัวเอง จึงเร่ร่อนเป็นสัมภเวสีไม่ไปไหน ที่หนักกว่านั้นอาจเป็นเพราะว่าวันนั้นเป็นวันพระใหญ่ ที่ดวงวิญญาณอาจจะกล้าแข็งมากพอที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาก็ได้ ผมฟังเอกเล่าก็คิดตามไปด้วย ว่าถ้าเส้นทางพุทธมณฑลสาย5เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆอย่างเอกว่า มันก็คงไม่น่าประหลาดใจหรอก ที่เอกต้องเจอสักวัน ต่อให้ไม่เจอวันนี้วันหน้าก็ต้องเจอ เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวัน มีผู้คนล้มตายทับถมกันอยู่ทุกวัน แล้วถนนก็เล็กแคบแค่2เลนวิ่งสวนแบบนั้น ยิ่งมีความเป็นไปได้ว่า โอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็ค่อนข้างสูงตามไปด้วย เอกยังเล่าต่อว่าจะเอายังไงต่อดี หรือถามว่าเคยเจอผีไหม หรือกลัวผีระดับไหน เอกก็ตอบได้แบบไม่ลังเลเลยว่า เขาไม่เคยเจอผีหรือเจอเรื่องราวลี้ลับน่าสะพรึงกลัวอะไรแบบนี้มาก่อน มันเลยทำให้เขาไม่เชื่อเรื่องโลกหลังความตาย ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริง จนมาประสบเข้ากับตัวเองในค่ำคืนนั้น ซึ่งเอกบอกผมว่า โชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่จับไข้หัวโกรนไปด้วย เพราะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็สอนให้เขาเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตโดยไม่ประมาท อย่างน้อยถ้าหากมันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น ก็เชื่อว่าเขาต้องผ่านมันไปได้ แต่ปัญหาก็คือ ขนาดไม่ประมาทยังเกิดเหตุระทึกขวัญขึ้น แล้วจะยังไงต่อ ขับรถกลับบ้านโดยมีผีนั่งอยู่เบาะท้าย จะตั้งสติยังไงได้ก่อน ผมเองก็นึกตามที่เอกเล่าครับ นึกเดาเอาว่าจะจบเรื่องหลอนคืนนั้นได้ไงได้ สุดท้ายเอกก็เล่าต่อครับ ว่านึกถึงพุทธคุณอย่างเดียวเลย คือสวดมนต์ก่อน นึกบทไหนได้ก็สวดพึมพำไป แต่ห้ามเบรกห้ามจอดรถนะครับ ขับไปด้วยสวดไปด้วย แผ่เมตตาสารพัด สุดท้ายแล้วมันก็คล้ายๆกับมีกลุ่มควันสีขาวพุ่งทะลุกระจกหลังไปเลย เอกเล่าต่อปิดท้ายให้ฟังว่า คืนนั้นกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพก็จริง แต่ก็ทำเอานอนไม่หลับไปหลายคืน ขับรถไปทำงานตั้งแต่วันนั้นมาก็เริ่มหวาดระแวง จนสุดท้ายต้องยอมแพ้หางานอื่นทำที่ไม่ต้องไปใช้เส้นทางนั้นอีก เพราะเป็นเส้นทางสายเฮี้ยนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย จนชาวบ้านแถวนั้นยังบอกเลยว่า พม่าบ้างไทยบ้างตายกันเกลื่อนไปหมด แถมวิญญาณไม่ไปไหน วนเวียนหาตัวตายตัวแทน จนเกิดอุบัติเหตุวนเวียนไม่จบไม่สิ้น ปัจจุบันเห็นว่าถนนสาย5มีการปรับพื้นที่เป็นถนนสี่เลนกว้างขวาง แต่จะว่าไปก็คงไม่ได้เกี่ยวกับถนนหนทางเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับวินัยจราจรในการขับขี่ด้วย เพราะเอกก็บอกว่า ผ่านไปเส้นนั้นทีไร ก็ยังคงพบว่าอุบัติเหตุก็ยังเกิดขึ้นทุกวันอยู่ดี หรือมันจะเป็นอาถรรพ์ของถนนสายเฮี้ยน พุทธมณฑลสาย5ไปแล้วจริงๆ